ไวินี่พะเพื่อนพะแพงตรงเนี้ยยังไม่มีโคนเลยลูกนาอยากให้ทุกอน,นุของรถนาเนี่ยเต็มไปด้วยโคนให้หมดเลยนะอย่าให้เหลือที่ว่างมานี่มาลูกมาทำไมต้องเอาโคนทารถด้วยคะมันเป็นการบำรุงสีรถลูกเหมือนการบำรุงหน้าไงออ๋ออเหมือนกัน<ะ> คุณหลวงคงล้างยันเช้าอ่ะแกงหลองอยู่ได้คุณลือไทยใจร้ายยังกับปีสนี่ยน้าหลังแกยืนทออยู่ทํามาเห็นไหมว่าเราชิา้นกกระโปรขนาดไหนแกรีบมาล้างให้สะอาดเลยนะเร็ว นางลูกหลงแกนะต้องล้างรถฉันให้สะอาดนะให้เรียบร้อยให้หมดห้ามมีรอยขีดข่วนหรือว่าข้ามคนเป็นเด็ดขาดนะไม่งั้นฉันจะฟ้องพี่ปลาพบพวกแกจะทำอะไรอ่ะก็ช่วยพี่หลงล้างรถไงแ่พี่ปลาพบให้นางลูกหลงอ่ะล้างคนเดียวก็ต้องล้างคนเะดียว พี่แววว่าอย่าเอามือไปจิ้มขี้เลยเดี๋ยวมือมันจะเหม็นสักเปล่าหลงล้างได้คนเดียวนะ่ะล้างให้สะอาดเลยนะปาดดีนะ แกงนาลืไทยค่ะนายเลือไทย,ยล่อไยได้แล้วลือไทย,ไาย,ไทยตามพี่มา